อ้าววายมาเต็มกราฟขนาดนี้นะทุกคนคูณ10ไปดีครับดอกนี้โอ้โห super mega มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห
คำเตือน
7,000
คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ BetFlixOne ของเราเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมใหม่ล่าสุดของทางค่าย PG นะคือเข้าเร็วมากนะคะทุกคนโอเคเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเกมใหม่เข้ารวดเร็วทันใจแบบนี้เนาะBetFlixOne เนาะรายละเอียดเกมหมดอยู่ใต้คลิปเลยกันแล้วกันนะคะผมมาก่อนอื่นดูตารางของการจ่ายเกมนะทุกคนฟรีเจอการหมุนฟรีก็ต้องการ4ตัวขึ้นไปนะค่อยได้การหมุนฟรีเด้อเย่มีการซื้อฟีเจอร์ด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือของชอบเลยนะชอบมากตรงซื้อฟรีเกมเนี่ยมาหอบทุนมา 2,300 นะคะขออนุญาตกดเล่น bet 80 ไปเลยจ้ายังไงเจ๊ก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาดเนาะไปจวดจัดฟาดบึ้มกระโหลดโอ้โหรางวัลก้อนโตแตงโม2ใบฟาดมาที่ 1,864 บาทนะทุกคนเปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะมาขออนุญาตเพิ่ม bet มาเป็น bet 100นะคะทุกคน มารุ้นเป็นกำลังใจช่วยเจ้ด้วยนะคะว่าจะปังหรือจะพังแค่ไหนนะคะ มารุ้นด้วยกันนะคะทุกคน มาโอ้โหคือเข้าเกมมาก็คือแบบสีสันแบบโอ้โหสดใสมากนะทุกคน เหมือนอยู่ในผับในบาร์จริงๆนะ ช่วงนี้ก็ มาเที่ยว ผับทิปก่อนนะคะทุกคนเที่ยวทิปก่อนเนาะ มา สำหรับค่ายนี้นะเจ๊ก็เลือกเล่นมาสักพักหนึ่งได้แหละทุกคนก็อย่างที่บอกนะคือโบนัสก็เข้าง่ายแล้วก็เกมใหม่ก็เข้ารวดเร็วทันใจด้วยนะคะ อ่ะมาดูสายจวดกันนะคะทุกคน มันจะปังจะพังแค่ไหนนะคะทุกคนโอ้โห มาเคมาอ่ะสวย10มาโอ้โห ไม่ล้างกระดานเลยนะทุกคน มาจะสวยจะปังปุริเย่แค่ไหนนะคะ โอ้โหอ้าวฟรีเกมเข้าแล้วทุกคนให้มันได้ซะอย่างนี้นะอ้าวมาลุ้นกันนะว่าเราจะบวกมาหรือเปล่านะคะ ไปเรื่อยๆนะทุกคนชอบตรงตัววายนะตัววายมันแบบโอ้โหแบบปังอ่ะ มันไม่ต้องมาเปลี่ยนเลยคือแบบถ้าตัวนี้ลงมาเนี่ยมันจะเป็นเปลี่ยนเป็นตัววายนะทุกคนชอบตรงนี้นี่มันไม่ได้หมุนหมุนหมุนเปลี่ยนกันนะคือแบบเป็นตัววายลงมาเลยนะคะทุกคนแบบเลิศนะโคตรชอบเลยนะคะ ชอบจริงๆนะคะ มา ไหลไปลูกไหลไปเอาตัวเดียวเน้นๆรู้เรื่องหมี่เหลืองหมี่เกี๊ยวไปเลย อีก3ไม้จะมาไม้สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มาหลอกให้รักแล้วก็จากไปนะคะทุกคน โอ้โห บวกมาแค่900เองอะทุกคนไปต่อดีครับเริ่มจักจะโมโหแล้วนะเนี่ย โอ้โหอะไรยังไงวะ อ่ะขอดอกเดียวเน้นๆไปเลยอ่ะไหลต่อโอ้โหไหลต่อดิดอกนี้เอาดิคูณ10ฟาดมา 5,400 นะทุกคน น่าจะไหลต่อนะเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหได้เยอะกว่าเข้า free game เมื่อกี้นะ super mega มา 7,700 อ้ายไม่ไปต่อแล้วนะคะเจไม่ไปต่อนะเจกลัวไปต่อไม่ได้นะขนาดเข้า free game เมื่อกี้เข้า bet 100ยังแบบไม่ได้นะแล้วก็มาได้ช่วงหลังๆเนาะโอเคก็บวกมาประมาณ เท่าไหร่เนี่ยทุกคน 7,000 เลยทีเดียวนะคะฝากกันไปด้วยนะคะ BetFlixOne ของเรามาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้เจ๊ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าบ๊ายบาย